โอเคครับผมก็นี่ก็ผมอีกแล้วนะครับเฮียหมีสล็อตนะวันนี้มาอยู่กับเกมไอเสือนะครับผมก็ ผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยเล่นแล้วนะครับวันนี้มา ทุน300นะวันนี้ ค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับมาที่ bet 10ก่อนเลยมา เดี๋ยวเราจะทำซีรีส์แบบทุนหนักมาแล้วโอเคโดด เดี๋ยวเราจะทำซีรีส์แบบทุนหนักๆบ้างแล้วนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะโอเคเฮ้ย กดหยุดได้ผล 2,500 ถามจริง เปิ้งเขาให้ ของจริงว่ะเสือ อัปเดตดิ กดเองนะผมก็ใครจะตามไปเล่นนะครับผมแนะนำให้กดเองนะ เท่านั้นนะฮะ เฮ้ย เบท30ด้วยขอนะเสือเพื่อนรัก กูลำรอเลย กูลำรอเลยเสือ180โอเค โอเคครับ150อุ้ยเฮ้ยเสือ กูลำรอเลย แล้วกูลำรอไง วิ พอครับ จบนะ จบนะ ของจริง ของจริง คูณ300แตกหมื่นของจริงปะล่ะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็ใครอยากตามที่เฮียเล่นนะครับลิงก์ใต้ description นะครับแปะไว้ให้หมดเรียบร้อยนะครับมีทั้งกลุ่มไลน์แล้วก็เว็บที่เล่นนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ